กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกๆท่านนะครับ อ่ะครับเช้ามื้อนี้ครับเป็นเช้าของวันที่ สิบแปด นะครับ อ่ะวันที่ สิบแปด นะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อ่ามื้อนี้นะครับทางแอดวิไลเสร็จภารกิจจากงานหน้าแล้วครับมื้อวานนี้เบิดมือนะครับ อ่าวานเข่านะครับมื้อนี้เสร็จภารกิจ ครับตอนนี้ทางแอดวิไลครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ห้าเก้าสี่เด้อครับ อ่าเพื่อไพ่ เอฟ ซี ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับ อ่าของปู่ห้าเก้าสี่ครับ อ่าแนวทางชุดล่างนะครับชุดบนเขาได้ไปแล้วนะครับตองหมวดนะครับชุดบนได้ไปแล้ว นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับสำหรับชุดบน แต่เก้าสิบตรงๆนะครับเก้าสิบตรงๆเลยชุดบน ครับมื้อนี้สิมาเอาชุดล่างนะครับฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับเขามาเบิ่งมาชมมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ อ่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ อ่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับ ให้กำลังใจทางแอดวิไลครับจะได้มีพลังนะครับ หาคลิปแนวทางจากสำนักต่างๆ ตัวเลขเด็ดๆดังๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ อางวดที่ผ่านมาสำหรับชุดล่างนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งตัวเก่า นะครับเป็นหลักฐานเก่านะครับเอามาให้เบิ่งกัน อ่านี่เป็นงวดที่ผ่านมาชุดล่าง อ่าชุดประกบคู่ของปูก็ถือว่าหลุดไปนะครับ เอฟ ซี อ่ะ หลุดไปแต่ว่า บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขติดของปูนะครับก็มาให้เห็นอยู่นะครับสำหรับชุดล่าง อ่า วิ่งสามรองหกปรากฏว่าเลขวิ่งนี่หกกับมา ติดล่างนะครับหกมาเต็มๆนะครับเข้าตัวเน้นของปูนะครับ เพียงแต่ว่าปูบ่ได้จับศูนย์ใส่ไห้นะครับมีแค่ศูนย์สาม นะครับกะน่าเสียดายสุดจับคู่ ถือว่าหลุดไปนะครับ อ่าแต่ว่าเลขวิ่งเลขติดของปูหาเก้าสี่ชุดล่างนี่ มาทั้งเลขวิ่งทั้งเลขติดนะครับหกมาให้เห็นอยู่น่าเสียดายอางวดนี้เข้ามาติดตามกันไหมนะครับงวดนี้มาติดตามกันไหม นะครับ หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดว่าปูสิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าเข้าไปกราบนมัสการ ปูหาเก้าซีพร้อมๆกันครับ กราบนมัสการครับปู
เล่นพอ
ครับปูมื้อนี้พา เอฟ ซี มาแต่เช้าจักหน่อยดิปูมื้อนี้เพราะว่าหมู่บ้านนี้ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี สองคลิปหมู่บ้านนี่ปู มาเอาชุดล่างปูมื้อนี้
สุดล่าง
ครับ
สุดล่าง
ครับ เขาอยู่ปูเขาเลขวิ่งกับเลขติด จับปูเขาหลุดแต่ว่าเลขวิ่งเลขติดเขาปู เอางวดนี้เอาให้แตกทั้งบนทั้งล่างเลยปู อ่ะครับมาให้ปูเขียนให้เบิ่งนะครับ ชุดล่าง ครับปู
สุดล่างมันสิเพิ่ม พอมาสุดหลังมันอะไรเฮ็ดขัดมันคือตก
ครับอ่ามาเบิ่งน้ำกันนะครับ เอฟ ซี อ่าชุดบนได้ไปแล้วเด้อครับ เอฟ ซี เบิ่งคลิปได้นะครับปล่อยไปแล้วชุดบน อ่างวดที่ผ่านมา เก้าสิบ ตรงๆนะครับ มือนี้มาเอาชุดล่างน้ำปูนะครับ มือนี้เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศนะครับบ่อยู่เทิงกุฏิปูนะครับมาอยู่ อ่าห่มมะขออากาศร้อนแห้งนะครับ เอฟ ซี
ใช่ละต่อมา
นะครับเดี๋ยวให้ปูเขียนให้นะครับ เอฟ ซี ชุดล่างมือนี้
ล่าง
ครับปู
โอ้เอาเลขสูตรเลขติดก่อนเนาะ
ครับปูเอาเลขติดไปน้ำก่อนปู
เพราะว่ามันมันมัน มันมีหลายสูตรนะสิเอา สูตรเลขติด
เพราะว่า เอฟ ซี ผู้เป็นอยากได้เลขติดน้ำก็มีนะปูเอาติดน้ำนะก่อน
ที่เพิ่ม <coughs> เพิ่มตัวหนึ่งตัวเลขมันเพิ่ม
อืมครับปู โอ้ยเสียดายนะปู เลขวิ่งก็มาเลขติดก็มางวดบางหนึ่ง หกมาทั้งเลขวิ่งทั้งเลขติดนะครับ วันนี้เอาแตกบนล่างได้ปู อืม แปดกับเก้านะครับวิ่ง
มาชุดก่อนนั่นมันหมดท่านได้เอาสูตรเลขวิ่งตัว สามสูตรมาใส่นะ
ครับปู
มันเลยมันเลยมันเลยมีเก่านำแต่กี้มันบ่ได้มีเก่า ชุดมอสบามาเอามือแรก
ครับ
มันสิบ่มีเก่า
วิ่งแปดกับเก้าเด่นไปที่แปดเลขวิ่งนะครับ
สิบ่ลงให้ดอกเลขอืมซุ่มบัดกบปูสิกบให้โลด
ครับปู
เพราะว่ามันมีอยู่ในนะ มันสิเด่นเด่นแปด
ครับ
เลขจับคู่สิจับให้ดอก
อ่าเมื่อบังปูจับคู่ครับ เอฟ ซี โอ้มันอยู่หุ่มใหม่ไข่แน่ก็ถึงอยู่กุฏิอยู่ปู ลมพัดจักหน่อย
ศูนย์แปด สามแปด
ศูนย์แปดสามแปดนะครับ ปูจับคู่เอาผู้ใดโชคผู้ใดมันนำปูนะครับคอมเมนต์มาในเด้อ เอฟ ซี พ่อให้ปูมีกำลังแรงใจนะครับเก้าศูนย์บนนะครับ
ห้าแปด
งวดที่ผ่านมานะครับคอมเมนต์มาบอกแน่
สามแปด ห้าเก้า
สองเก้า อืม
สิบเก้า
ครับ
เก้าศูนย์ออกแล้ว
มีเท่านั้นบ่ปู
นี่แค่นี้
หกคู่
หกคู่
บ่หลายคู่ตัวนี้ เหมือนงวดที่ผ่านมา
นี่นี่สามคู่
เน้นพร้อมเลยบ่ปู
เป็นรอดออกมากับซื้อลอตเตอรี่เอาส่วนนี้
ครับปู ให้ เอฟ ซี ไป หยิบจับสลากกินแบ่งไว้เนาะปู อ่าให้กลับน้ำปูว่า
เพราะว่า
สามคู่
ย่านมันเพราะ แปดนี่กับเก้ามันนั่น ศูนย์หนึ่งมันอยู่หลักหน่วยอะนะศูนย์หนึ่งมันอยู่หลักกันสิบก็เลยว่า
ครับปู แล้ว
มันสับสนอยู่น่ะนะก็เลยให้กลับแล้วแล้วก็เลยกลับมานำ
แล้วเราบ่ปู เดี๋ยวจะ กลับหัวให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอนำนะปู
อืม
แล้วก็ให้ปูอธิบายให้ฟังนะครับ
สูตรสูตรเลขติดตัวนี้มันมันมันสิหลุดยากอะนะสามตัวนี้
ครับปู
แต่เก้านี่มันมาศูนย์หนึ่งมันมาแปดกับเก้าอะนะก็เลยจับเก้าไว้นำตัวหนึ่ง
อืม
นี่แหละสูตรมันส้นสูตรมันส้นสูตรนี่
แปดนี่ส่วนหลายแม่นบ่ปู
มันส้นใช่นี่นะ
อื
สูตรหนึ่งอะนะมันก็เลยเป็นเด่นแปด
ม ครับ
ถ้าแปดอัน แปดบ่นั่นนะ
ครับ
มันจะมาเป็นเก้า
<coughs> ถ้าแปดบ่เดิน
พัน เออมันจะเป็นเก้าหาเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าออกแล้วนะก็เลยบ่เอาจับศูนย์เก้า
จะเป็นเก้าทันทีเลย เหรียญตั้งแต่หาเก้ากับหนึ่งเก้าแค่นั้นกับสองเก้าแม่นบ่ปู
สองเก้าในกันไว้ซื้อดอก
โอ้เป็นตัวกันสองเก้า
อันท่านว่าที่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวสองเก้านี่กันไว้ซื้อ
อืม อ่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับแคปหน้าจอ ล่างนะครับ
อัน
วิ่งแปดกับเก้า
อันมามกันก็จะเป็นแปดเก้า
อย่าลืมแม่นบ่ปู
เออเลขชุดนี้ ขามมานำกัน
มันกอดข้อกันมาเรื่อยอยู่เด้อปู
มาเลยแต่ว่าเลขเลขสูตรเลขวิ่งตัวนี้มัน มันสิรุดยากนะสามตัวนี้
ครับปู
วันมันส้นแปดนะสินะประธาน ถ้ามันมานำกันเป็นแปดเก้า
อ่าอ่าฟังปูบอกนะครับ อย่าลืมแปดเก้าเก้าแปดน้ำเพื่อกอดคอกันมา
ขามกอดข้อกันมา
กอดข้อกันมาเรื่อยอยู่ดีเนาะปู
มาเรื่อยจังที่เราจับบ่ถือเนี่ยมันเรียกเลี่ยงแต่เลขมันจับ
ครับ
เรื่องคู่เลยนะ
ครับอาจับคู่ครับ เอฟ ซี มีศูนย์แปด สามแปดครับ ห้าแปด ห้าเก้า สองเก้าหนึ่งเก้าปูเด่นให้สามคู่ ศูนย์แปดห้าเก้าห้าแปดครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ ระวัง เลขวิ่งจะกอดข้อกันมาปูว่าแปดกับเก้านะครับ
เดี๋ยวฟังเด้อห้านี่มันอยู่หลักหน่วยนี่
ครับ
บัดนี้แปดมันเฮามันอยู่หลักหน่วยก็เลยเอามาใส่หลักหน่วย ก็เลยว่าให้กลับนำยันเป็นห้าแปดนี่ยันมันเปลี่ยนแปดห้า
แปดห้า
งั้นเปลี่ยนห้า
อ๋อ
แต่ละสูตรมันมันมาคล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นสูตรหลักหน่วยหลักสิบมันเป็น
เอาง่ายเพื่อมันหยับเนาะปู
มันคะกันนะสินะมันเลขมันคะกันมันบ่มันบ่อยู่ตรงอะนะ
ครับ อ๋อสามคู
อืมให้สามคู่
ศูนย์แปดห้าเก้าห้าแปดนี่ ให้กลับน้ำปูบอกนะครับ เอฟ ซี บ่แน่หามันใหญ่หลัก
ผู้ใดมีสูตรหลักยืนก็จับเอา
ครับ
แต่ว่ามันมันมาแบบนี้นะ
ครับ
เลยเอาให้จังซี้
เอา งวดนี้คิดว่าแตกบนล่างแน่นอนละปูเบิ่งแล้วแนวทางงาม
แปด
งาม เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ คลิปนี้เป็นคลิปล่าง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับล่างอย่างเดียว อ่าเพราะว่าชุดบนเขาได้ไปแล้ว
เขียนดับไว้กันให้ความแถม
เออปู เออครับ เอฟ ซี ถามหาอยู่ดับตัวเดียวปู มาได้แท้ครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ปู ดับ
ดับเจ็ด
เจ็ด เจ็ดนี่ดับก็คือ เอฟ ซี เด้อ อ่านะเอา
ลองเบิ่ง
เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามอยู่ปูผมก็ลืมได้ปู อ่า
ได้พอได้ให้สบาทดับไปนับแล้วนะก็เลยให้นะ
ครับเอา
ดับเจ็ด
เจ็ดนี่ดับแล้วนะครับ เอฟ ซี ปูว่าดับบนล่างอยู่บ่ปู
บ่งวดก่อนมันมาสูตร
ดับตารางแม่นบ่นี่
ตารางงวดก่อนมันแบบว่าสูตร
อ้าว
สูตรบนกับบนล่างมันมาตัวเดียวกันมันได้รับตัวเดียวกันนะ
ครับอ่าดับแล้วนะครับเจ็ดดับล่าง
เอาไป
บ่มีทุกหลักแม้ทั้งหน่วยทั้งสิบ อ่าดับเจ็ด
อย่าไปเสียมันหลายเด้อเลขดับก็เลยคันบ่ได้มีสูตรดีก็เอาไว้
อ่า ครับ เอา
สูตรไปสูตรมันน่ะนะถ้าสูตรเราหลุดมัน
ครับแมนครับ
สิเป็นเก้าเจ็ดแปดเจ็ดก็ได้น่ะนะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดสิบเจ็ดไปจั่งซี้น่ะ
ครับ
ว่า
อ่า
สูตรเรามันดับนะ
ครับปูสูตรใครสูตรมันนะปู
เดี๋ยวเขาเจ้าสิว่ากองสลากมีเลขดับอยู่เด้อ
ครับเอาสุดท้ายนี้นะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณปูนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี ทางช่องครับได้มีโชคมีลาภกัน สาธุครับปู